สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้มาที่ ฮ้านกับข้าวเนาะมื้อนี้กะ ปิ้งไก่เซโนพี่น้องเอ้ยกะมื้อนี้กะมา กินข้าวเนาะพาทาง FC เพิ่นมา กินข้าวมื้อนี้กะ มากินข้าวร่วมพากันมื้อนี้เนาะ โอเค กะมากันหลายๆคนเนาะมื้อนี้ก็บ่าวสีฟองแล้วก็อีกหลายๆคนเนาะลุงจันทร์ กะหลายคนอยู่มื้อนี้
ไก่เซโน
โดยก็สบายดีเด้อบ่าวสีฟองเอ้ย
โดยสบายดีบ่สิล่ะเนาะ
โดย อ่า
เดี๋ยวที่อาจารย์เสิร์ช ที่เขาว่า
<laughs>
เพิ่นพามากินข้าวเลยเนาะ
มาเซโนแต่บ่ได้กินไก่ย่างเซโนบ่ถึงเซโน
หมายถึงว่าบ่ได้มาฮอดเชโนเนาะ
แม่นครับผมก็เลยพิสูจน์ว่า มันสมคำล่ำลือบ่
แม่น
เลยพา ยูทูบเบอร์มา ลองชิมเบิ่งครับ
ครับ กะจั่งใดกะ
ตำฮงเนาะปิ้งไก่
อ่า ครับผม
แม่นจั่งใดสิกินข้าวเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม FC ฝั่งไทยกลับมาแถวเซโนก็อย่าลืมนะครับมาแวะอุดหนุนแม่ค้า
แม่น ได้
ไก่ย่างเซโนครับ หมู่บ้านนี่ก็มาซื้ออยู่ตัวหนึ่งผมว่ามันแซ่บนะครับ ผมว่ามันโอเคครับ
แม่น
นั่งห้านี่คือกันเนาะ
อันนี้บ่ได้โปรโมตเนาะอ้ายเนาะแบบว่ามันแซ่บอีหลี
ไปซื้อกินอยู่บ้าน กินข้าวเที่ยงอยู่บ้าน แม่นครับ
ซื้อมากินอยู่บ้านเนาะ
กินอยู่บ้านครับ
มื้อนี้มากินอยู่ห้าน
แม่น
แม่นครับ ก็เลยว่า อยากให้ยูทูบเบอร์กลับมา มากินแล้วเบอร์ <laughs> ครับ
ได้ครับขอตัวกินข้าวบัดนี้เนาะ
พามากินข้าว
มา
เดี๋ยวอ้ายมาเชโนนี่
โอเคทุกคนเลยเดี๋ยวสิ
ว้านนี่รู้สึกว่า
กินข้าวก่อนเนาะ
กินบ่ทันสะใจครับมื้อนี้ละ เอาใหม่เนาะ เอาใหม่ละ ว่ามันสิ
เดี๋ยวมาลุ้นต่อว่าสิพาทาง FC ไปทางใดเนาะก็ติดตามกันพี่น้องเลย
เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวครับว่าการกินต่อสองมือมันสิแซ่บ แต่กินต่อสองมือบ่แซ่บก็คือว่าบ่ผ่าน
แต่มื้อนี้เพิ่นก็มาลิ้นประเทศลาวเนาะ
แต่ว่าแซ่บคือว่า ผ่าน
เนาะกินข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวจะถามเพิ่นว่าแซ่บบ่แซ่บเนาะ
แม่
หายากจะได้มากินสองรอบเนี่ย นี่เลย
นะ เอาไปใส่เบิดแล้วบัดนี้
ไก่
เด้อ
เดี๋ยวอ้ายกดลงเลย เอาไปนั่งมันไก่นี่
สบายดีบ่
ครับต้องครับ
มื้อนี้มากินข้าวปิ้งไก่เนาะ
โอ้เขาหวานกันล่ะ
โดย
เป็นมาเซโน่กินอย่างเซโน่หรือว่าถึงเซโน่
โดยแม่นบ่
ฮอดเซโน
มากินข้าวกินน้ำกันพ่อพี่น้อง โดยเนาะ ขออนุญาตเด้อมากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีเด้อทุกคนเลยเนาะ
เลยเลยเทนเหรอวะ
เอาพี่น้อง แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ
คือเก่าเห็นคือเก่า เห็นคือเก่าเลย
เผ็ดเผ็ด
มา มาเด้อ ว่าแต่ทายบ่อิ่มเด้อพี่น้องเอ้ย
พูดกันไม่กินก่อนเลยเด้อ
นะโอ้เป็นตาแซ่บ
ไก่เนี่ย แซ่บแซ่บ
มากินไก่
ใกล้แล้วก็ส้มตำเนาะ
แม่
มันยังไม่ใกล้บ่นี่
อาหารยอดนิยมของคนอีสาน
มา
อาหารเที่ยงนี่
กินก็ได้ข้าวนะ
บางร้านเขา
ทานได้เลยจังหวะ
จังเมืองไทยนี่เขาเป็นกวางเขาเป็นเขาเป็น
วานนี่ก็ซื้อห้านี่ไว้
ทำให้เนาะ
โลเป็นทางใช่ เจ้าขาว ฮะ โอ้ยบอกจะอยู่
ของลุงเองครับเนาะ
กลางๆเนี่ย
ติดกันได้เลย
กลางๆบ่เนี่ย เผ็ดเนาะ แต่ว่าเผ็ด อ่อนบ่
ผมไปกินใจก็ว่าโอ้ยตามแห่งนุบาลเนี่ย ความผม อย่างเดียว มีการที่จะอย่างเชียง ไก่ย่างเขาเป็นกอง ไก่ย่างตาต่างของแถวสุพรรณบุรี เขาถือไก่ย่างเชียงเลย ขนาดมีที่พี่นี่เขาไม่ไก่ย่างหาดาวนี่ คือของเซเว่นมันเก่งเนาะมันกินไก่ย่างกระด้าง
มันจะถึงเหลือค่ะ
ไม่ใช่
มันจะถึงเหลือเก่าครับ
เมืองไทยนี่อยู่ไรคือไก่ KFC น่ะเขาไม่น้อยกิน แล้วผมก็กินเยี่ยม ไก่ย่างวิเชียรธรรมดา
เผ็ดเผ็ดกินไหม
หลายคน ตอนไปเป็นนักเรียนนำกันนะอาจารย์ มันมีคนหนึ่งหมู่ผม เชื่อบ่ว่า มันกินส้มตำซุมื้อซุมื้อ เลิกเรียนมาตัวแรกกินซุมื้อซุมื้อมาแล้ว เงินหลายๆผมได้กินน้ำมัน ส้มตำนี่ เมนูส้มตำนี่มันกินซุมื้อเลยเหรอ เห็นอาหารหลักไปเลยนะบ่ วันนี้ผมมาบ่มาบ่ได้กินน้ำมันได้ปะเนี่ย มันนี่เอาแล้วบัดเนี่ย มันสิไปโรงเรียนมันกลับบ้านมันสิเอาข้าวมานึ่งเด้ ข้าวมานึ่ง ไม่ได้ติดต่อกันโดนแล้ว เห็นเขาว่าไปเรียนลาวกัน มันเป็นครูเป็น
คือต้องพูดกินข้าวเหนียวคือกันครับ หรือว่ากินเป็นบางช่วง
เนื้อด้วยเนาะ
ตอนแรกมันคือเขาหุงกับข้าว กินกับพวกตำผักตำของไทย
เด็ดเด็ดเด็ด
คือ แบบ 100% แหละ
สุดยอด
แต่คนอยู่ตลาดส่วนมากก็กินอาหารอีสาน แต่ว่าแบบว่า คือเป็นว่าล่ะ ข้าวเหนียวกินหลายมันคือว่า มันถามแซ่บบ่ข้าวเหนียว เวลามาตลาดต้องกินกับ หรือว่าของมาแบบนี้ ไก่ย่างส้มตำ แบบมากินลาบจริงๆ แบบนี้นะ คือเฮาเนี่ย มันจะกินลาบ กินลาบกินก้อยนะ เป็นคนมาหลายในตลาด ผัดไทย แบบจับมัน
คนเราทางพุ่นนี่ คนในกรุงเทพฯ แท้ๆ เนี่ย ผมจะบ่กินเนื้อ
คือมันมีจังซี่ครับ คนจีนส่วนมากเขาจะนับถือเจ้าแม่กวนอิม คนนั้นเขาบ่กินเนื้อ แต่บางคนนะผมก็กินคือกัน บางคนเขาก็กิน ไม่กินสัตว์ แต่ส่วนมากคนนับถือเจ้าแม่กวนอิมเขาบ่กินเนื้อ แต่ว่าบางคนก็บ่นับถือ แต่มันกินเขากินหมด
ว่าเฉพาะคนนับถือ
คือเนื้อมันแซ่บจริงๆ ครับ มันว่าย่างแล้วไงสบาย เจอต่อไป เรื่องนี้คงกินตั้งนานแล้ว เออคนไทยแบบ คือสมัยตะกี้ คนอีสานไปกรุงเทพ เขาเสียนปีเขาว่าคนพ่อบากินอาหารส้มตำหมูย่างปลาร้ากินละ มันบ่ล่ะแต่เดี๋ยวนี้เขาไปบ่กินแล้วมันเค็มแล้ว ไปกินจนย่างบ่เป็นแล้วมันไทยดี มันแพ้แล้ว
อยู่
มือใน เดี๋ยวนี้เขาจะบ่คุยเรื่องนี้แล้ว แต่ว่าส้มตำคนไหนอร่อยคนนั้น กินปะ มันข้าวเบิด
เขาก็
ข้าวเบิดก็สั่งอีก
สั่งเอาก็ได้
ราคามันเข้า
เอาเข้าให้เด้อ
คือว่าสุขภาพและแซ่บมันจะไปหาคนอื่นเนาะ
ไว้ นะคะเอาเขานะครับ
เอาอีก
เห็นไหมแบบมันมาหน่อย
แซ่บแล้วมันหลายคนก็เลย
หลาย
หลายขึ้น
ไอโด ไอโด แซ่บ
แซ่บแซ่บ
คือบางคนเวลากินเขา
กลางเที่ยงเลย
ในความเขาไปหากินคนอยู่นั่น
แซ่บ
ว่ามันกินน้ำแดงกินน้ำแซ่บเลย หลายคนคนก็ไปนั่งกินแซ่บเนาะ
กินส้มตำไปเนี่ยเขากินหลายคนอยู่แล้ว เดียว อะไร
เราจะไปกินลูกตรงไหนตรงนั้นแซ่บ เอาเลยไม่เบิด
กินบ่จานหนึ่ง
เอา
เอาอยู่
ไปเป็นง่ายกับเด็กมันกิน เขากินกับเด็กเขาบอกมันกินกับเด็กไม่ได้มันบาป มันยายจะเตือนเลยกินกับเด็ก โอ้ เดี๋ยวนี้ก็ขายนั่นอีก มาอยู่บ้านพวกเก็สิอ้วนกินหลายๆนี่เหรอ กินหลายเหรอ
กินยามใดมีแต่กินเนาะ
เออ
มาสายนี่มีแต่กิน
บ่ทราบว่ากินข้าวอยู่บ้านพวกเรากินข้าว
ง่ายที่เป็นมาซิโน่
ตอนเช้าผมก็ ต้องเข่า ในคนในบ้านนะแต่ว่าผมไม่เป็นหน้าเลย นอกจากกับเขาวกินน้องสาวตอนเที่ยงผมก็หากินเองที่เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ก็ตามสั่ง ที่ก็ซื้อไว้ ซื้อไว้ตอนเช้าเพื่อ แล้วก็ตอนแรกผมก็บ่กินนี่นะ ผมขอพอไปมากินลูกเต้า กินลูกกิน
ก็โอเคเนาะเดี๋ยวนี้ก็กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เกิดไว้ <coughs> เพิ่งปีเดียวกัน 2 ปี
นี่
แล้วผมเพิ่งเช้าของปีที่แล้ว เนี่ย เพิ่งเช้ากับผมแต่ว่าถ้าผมกับค่าตอน รับกันนะ บางทีผมไปก็ได้
FC มาทางลุงจันทร์เนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพาไปทางใดมื้อนี้
หาที่ยังพออยู่
ติดตามชมรุ่นต่อไปพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
คนเดียว
ดูแลคนเดียว
โอเคติดตามตอนต่อไปพี่น้อง
แบ่งเวลาเห็น
ขวดใหญ่ขวดนึง ขวดน้อยบ่ ขวดน้อยขวดหนึ่งขวดใหญ่ขวดหนึ่ง 210,000กับ225,000 225,000
คิดถึงเงินไทยจากบาทนั่นละ
ก็โอเคเนาะ
เอากัน
ก็ได้กินข้าวกินน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลุงจันทร์ กับอันเพิ่นสิพาไปทางใดเนาะอันนี้บ่าวสีก็ต้องตามต่ออยู่พี่น้องเอ้ย จำนวน
เก็บข่าวเราเป็นเนาะ
กินข้าวนี่ก็ เบิด200,000ปลายพี่น้องเอ้ย ก็ถามว่าอิ่มบ่ก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อที่เพิ่นเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเนาะ เพิ่นก็มานะทางเฮาก็ได้พามาทางร้านปิ้งไก่เซโนนี่แหละ
ถือว่าถูกอยู่ปะ
เนาะ
ถือว่าถูกอยู่
นะทุกคนได้ตามต่อกันเนาะ
8 คนเนาะ
โดย
เออ8บ่ยาย
8 คน
เออ
8คน
ยาย400บ่ถูกคนละ คนละ50 บาท
8 คน 400 บาท
โอเคขอบคุณขอบใจติดตามต่อพี่น้องเลย
แต่ว่า